สี่ประตู XLS คันนี้ออกรถเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นหน่อยจัดชุดแต่งให้รอบคันแบบนี้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ คันนี้ลูกค้า request มาว่าขอเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ กระจังหน้าฟอนต์ F O R D ใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็กันชน Raptor นะคะ ด้านฝากระโปรงนะคะอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สกู๊ปหน้านะคะ เป็นสีดำตัดแดงเงาแบบนี้นะคะ สำหรับครอบไฟหน้าใส่มาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ มาดูกันเลย อ่า โดดเด่นมากๆนะคะ สติกเกอร์ม้าแบบนี้นะคะ ตัวใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว กันสาดแล้วก็ราวหลังคาจัดเต็มมากๆเลยนะคะคันนี้ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงานะคะ ติดตั้งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พิเศษสุดๆคันนี้นะคะ ลูกค้าติดสั่งติดตั้งเพิ่มเติมเลยเป็น roll bar Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานและใช้งานได้จริง ที่สำคัญมีไฟเบรกด้านบนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของครอบไฟท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ครอบฝาท้าย F O R D นะคะ ฟอนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะอ่าเด่นชัดมากนะคะ สีดำตัดแดงนะคะอะคริลิก Ranger สีแดงนะคะ สเปคคันนี้คือลูกค้า request เข้ามาขอเป็นดำตัดแดงนะคะ หน่อยจัดให้ตาม ref ลูกค้าได้ทุกแบบนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูแม็กกันค่ะ คันนี้นะคะแม็กลูกค้า request เข้ามาว่าเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง เอ ที นะคะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระแล้วก็แม็กนะคะ เป็นลายพิเศษเป็นลายที่ฮิตมากๆในตอนนี้เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะรองรับพอดีเลยกับแม็กที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือเลือกรับราคารถพิเศษที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าอยากได้โปรแบบไหนทักหาหน่อยได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ